มาดูข้อที่สิบกันเลยค่ะ ข้อนี้ จ่าซอจะขายกาแฟ จ่าซอก็เลยซื้อกาแฟมาสองแบบ แบบกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท กับกาแฟชนิดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เอามาผสมขาย เอามาผสมเสร็จแล้วก็ เขาบอกว่าจ่าซอต้องใช้กาแฟ ชนิดละกี่กิโลกรัม เพื่อที่สุดท้ายจะได้กาแฟผสม สามสิบ กิโลกรัม แล้วถ้ากาแฟผสมอันเนี้ยเอาไปขายในราคาราคากิโลกรัมละสองร้อยบาทแล้วอ่ะ จะได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับโจทย์ข้อนี้วิธีการทำก็ ยังคล้ายๆกับข้อที่ผ่านๆมา แต่ว่าข้อนี้จะเป็นเรื่องของของผสม ก่อนอื่นเราต้องมาช่วยกันสมมุติตัวแปรก่อน สำหรับข้อนี้เนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะรู้ก็คือปริมาณกาแฟแต่ละชนิดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็มาสมมุติกัน สมมุติ x แทน ปริมาณ กาแฟ ชนิด กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท แล้วก็ y แทนปริมาณ กาแฟชนิด กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หลังจากที่เราสมมุติตัวแปร x แล้วก็ตัว y ตัวแปร y เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็มาช่วยกันตั้งสมการดีกว่า จากข้อนี้เนี่ย เราสามารถตั้งสมการแรกได้ง่ายๆแบบชัดเจนมากๆเลย เพราะว่าเขาบอกว่า นำมาผสมขายอ่ะ สุดท้ายเราจะได้กาแฟผสม สามสิบ กิโลกรัม ก็แปลว่าปริมาณของกาแฟทั้งสองชนิดเนี้ยรวมกันน่ะต้องได้ สามสิบ กิโลกรัมถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น x บวก y ก็เลยเป็น สามสิบ เราก็เลยได้สมการแรกออกมาว่า x บวก y อ่ะมีค่าเท่ากับ สามสิบ เป็นสมการที่หนึ่งออกมาได้แบบ ง่ายๆชิวๆเลย สมการแรกออกมาแล้ว แต่ว่าสิ่งที่จะยากขึ้นมาหน่อยก็คือสมการที่สอง เราต้องมาช่วยๆกันดูนิดนึง คือ ข้อนี้ เขาบอกว่าหลังจากที่เอามาผสมขายแล้วอะ ถ้าเราขายในราคาสองร้อยบาทอะเราจะได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยบาทคิดเป็นกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะหาก่อนน่ะก็คือราคาทุน เพื่อที่เราจะได้เอามาเปรียบเทียบกับตอนแรกที่เราซื้อมาได้ คำว่าได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันหมายความว่าเราขาย ขายไป หนึ่งร้อยยี่สิบบาท จากทุน หนึ่งร้อยบาทถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าทุนหนึ่งร้อยบาทกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าได้กำไร ยี่สิบบาท ถ้าเราได้กำไร ยี่สิบบาท ก็แปลว่าเราต้องขายไป หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนั่นเอง มันจะทำให้เราได้กำไร ยี่สิบบาทพอดี แล้วข้อนี้เขาบอกว่าเราขายไป สองร้อยบาท เพราะฉะนั้น ถ้าคิดเป็นทุนก็แปลว่า เราซื้อมา หนึ่งร้อย ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สองร้อยบาท นี่คือทุนของเรา ต่อมาก็ทำให้ตัวเลขมันดูน้อยๆ เพื่อง่ายต่อการคิดเลขต่อไป เอาสี่ตัดได้สามค่ะ สี่ ห้า ยี่สิบ เพราะฉะนั้น เราทุนของเราอะคือ ห้าร้อย ส่วนสามบาท แต่ว่าอันนี้คือทุนต่อหนึ่งกิโลกรัมนะคะ แต่ว่าเราอะไม่ได้ผสมขายแค่หนึ่งกิโลกรัม เราผสมขาย สามสิบ กิโลกรัม เพราะฉะนั้น สามสิบ กิโลกรัมอะ ทุนของมันก็เลยเป็น ห้าร้อย ส่วนสาม คูณสามสิบ นั่นเอง ซึ่งคิดเลขออกมา อันนี้ตัดกันได้สิบใช่ไหมคะ คูณกันออกมาเป็น ห้าพัน บาท ก็หมายความว่า ถ้าเราเอา แต่ละชนิดมาผสมกันน่ะ สุดท้ายเราจะได้ออกมาเป็นราคา ห้าพัน บาทนั่นเอง ทีนี้เราก็เลยสามารถตั้งสมการอีกสมการหนึ่งออกมาได้แล้วค่ะ เนื่องจากว่า สองชนิดเนี้ยนำมาผสมกันได้ ห้าพัน บาท แล้วกาแฟชนิดละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทอะเรา ซื้อมา x กิโลกรัม เพราะฉะนั้นต้นทุนก็เลยเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ x ส่วนกาแฟชนิดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอะเราซื้อมา y กิโลกรัม ต้นทุนของมันก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ y ทั้งสองอันนี้เมื่อนำมาผสมกันก็คือนำมารวมกันแล้วเนี่ย จะคิดเป็นเงิน ห้าพัน บาท ซึ่งก็คือราคาทุนของเรา เราก็เลยได้สมการที่สองออกมาว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ ขอโทษค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ x บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ y มีค่าเท่ากับ ห้าพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ x บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ y มีค่าเท่ากับ ห้าพัน ออกมาเป็นสมการที่สอง น้องๆตามทันไหมคะ สำหรับที่มาของสมการที่สองก็คือ เราอะอยากได้ราคาทุนว่า สามสิบ กิโลกรัมอะคิดเป็นกี่บาท เพราะว่าสิ่งที่เรารู้ราคาก็มีแค่ราคาทุนของมันว่ากาแฟเรามีเราซื้อมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากรู้ว่าต้นทุนของกาแฟผสมอะเป็นเท่าไหร่ ซึ่งก็หาได้จากการที่เขาบอกว่าถ้าขาย สองร้อย บาท เราจะคิดเป็นกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าขาย สองร้อย บาท คิดเป็นกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เราคิดออกมาแล้ว ปรากฏว่าสรุปได้ว่าต้นทุนของเราอ่ะเป็น ห้าร้อยส่วนสาม บาท แต่ว่ามันเป็นแค่ หนึ่ง กิโลกรัม ก็เลยเอามาคูณกับอีก สามสิบ เพื่อให้กลายเป็นว่า สามสิบ กิโลกรัมอ่ะมีต้นทุนเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งก็คือ ห้าพัน ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าถ้าเราเอาสองอย่างนี้มาผสมกันน่ะ ต้นทุนของเราเป็น ห้าพัน บาท ก็จะต้องตั้งสมการได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ x บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ y มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ขอโทษค่ะ มีค่าเท่ากับ ห้าพัน บาท หลังจากที่เราได้ต้นทุนออกมา เราจับตั้งสมการที่สองได้ เรามีสมการที่หนึ่งแล้ว เรามีสองตัวแปร สองสมการ เราก็สามารถแก้สมการแล้วก็หาค่า x กับ y ออกมาได้แล้วค่ะ สำหรับข้อนี้ สัมประสิทธิ์หน้า y อันเนี้ยเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ สัมประสิทธิ์อันเนี้ยเป็น หนึ่ง เพราะฉะนั้นพี่จะเอา หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณเข้าไปทางสมการนี้ จะทำให้สัมประสิทธิ์หน้า y อ่ะมันตรงกัน ก็เป็นสมการที่หนึ่ง คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะออกมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ x บวก y มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ สามสิบ จะออกมาเป็น อันนี้ก็กระจายเข้าไปเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ x บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ y มีค่าเท่ากับ สี่พันห้าร้อย ทีนี้เราก็จะได้สมการที่สามออกมา ซึ่งสมการที่สามอันเนี้ยก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบ y สมการที่สองก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบ y ถ้าเราเอาสองสมการนี้มาลบกันน่ะ จะทำให้ตัวแปร y หายไป แล้วก็เหลือแต่ตัวแปร x เพราะฉะนั้นก็เลยเอาสมการที่สองลบสมการที่สาม ก็เลยออกมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ x บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ y ลบกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ x บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ y มีค่าเท่ากับ ห้าพัน ลบ สี่พันห้าร้อย อันนี้ถอดวงเล็บออกมาเหมือนเดิม เพราะว่าข้างหน้ามันเป็นบวกอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ x บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ y อันนี้ข้างหน้ามันเป็นลบ เอาลบกระจายเข้าไป ลบก็กลายเป็นลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ x ลบกระจายเข้าไปก็เป็นลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ y ฝั่งนี้ ห้าพัน ลบ สี่พันห้าร้อย เหลือ ห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ y ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ y เหลือ ศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ x ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ x เหลือ ยี่สิบ x มีค่าเท่ากับ ห้าร้อย x เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ ห้าร้อย ส่วน ยี่สิบ คิดเลขออกมาก็เป็น ยี่สิบห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราใช้ x ยี่สิบห้า กิโลกรัม แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือหาค่า y ค่ะ เราเอา x ไปแทนในสมการที่หนึ่งได้ x บวก y เท่ากับ สามสิบ ก็เลยออกมาเป็น ยี่สิบห้า บวก y มีค่าเท่ากับ สามสิบ ย้าย ยี่สิบห้า มาลบ y มีค่าเท่ากับ สามสิบ ลบ ยี่สิบห้า ลบกันเหลือ ห้า เพราะฉะนั้นเราใช้ชนิด x ไป ยี่สิบห้า กิโลกรัม แล้วก็ y เป็น ห้า กิโลกรัม ทีนี้เราก็ได้คำตอบออกมาแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปข้อถัดไปได้ เรามาช่วยกันเช็คคำตอบก่อนดีกว่า เขาบอกว่าทั้งสองชนิดอะเอามาผสมกันจะต้องได้กาแฟผสม สามสิบ กิโลกรัม แล้ว ยี่สิบห้า บวก ห้า ก็ได้ สามสิบ กิโลกรัมจริงๆ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขแรกผ่านค่ะ ต่อมาถ้านำมาผสมขาย จะได้เอามาขายเนี่ยกิโลกรัมละ สองร้อย บาท จะได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการที่เราซื้อกาแฟชนิดละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทมา ยี่สิบห้า กิโลกรัมเนี่ย ต้นทุนของเราก็เลยเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คูณ ยี่สิบห้า ซึ่งก็ออกมาเป็น สี่สองห้าศูนย์ ค่ะ ส่วนกาแฟชนิดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอะเราซื้อมา ห้า กิโลกรัม ต้นทุนก็เลยเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ ห้า ซึ่งผลลัพธ์ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นเอง ต้นทุนของเรามี สี่สองห้าศูนย์ บวกกับ เจ็ดห้าศูนย์ นำตัวเลขมาบวกกันค่ะ ออกมาเป็น ห้าพัน พอดี หรือก็คือต้นทุนของเราอะ เป็น ห้าพัน บาท ต่อมาเราก็มาดูกันค่ะ เขาบอกว่ากาแฟผสม สามสิบ กิโลกรัมเนี้ย ขายกิโลกรัมละ สองร้อย บาท ก็แปลว่าเราขายได้เงินทั้งหมด สามสิบ คูณ สองร้อย ตัวเลขที่ออกมาก็เลยเป็น หกพัน บาท เราขายได้ หกพัน บาท ต้นทุนของเราคือ ห้าพัน บาท ต่อมาเราก็มาดูกันที่กำไรค่ะ ถ้าเราขายได้ หกพัน จากต้นทุน ห้าพัน ก็แปลว่า เรากำไร หนึ่งพัน เรากำไร หนึ่งพัน บาท เราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเอามาส่วนด้วยต้นทุน แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย สำหรับตัวเลขที่ออกมา ก็คือ หนึ่งร้อย ส่วนห้า หรือก็คือ ยี่สิบ นั่นเอง ซึ่งก็ตรงกับที่สิ่งที่โจทย์กำหนด เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบของข้อนี้ก็เลยกลายเป็นเราใช้ กาแฟชนิดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ย ยี่สิบห้า กิโลกรัม แล้วก็ใช้ชนิดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย ห้า กิโลกรัม ซึ่งก็เป็นคำตอบที่มั่นใจว่าถูกต้อง สำหรับข้อนี้วิธีการทำก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ ก็คือกำหนดตัวแปร x กับตัวแปร y ให้เป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการหา และหลังจากนั้นก็ช่วยกัน คิดหาสมการเพื่อนำมาแก้คำตอบ สำหรับสมการแรกก็ง่ายมากๆ เพราะว่ากาแฟผสมอ่ะเกิดจากสองชนิดนี้รวมกันได้ สามสิบ กิโลกรัม ก็เลยกลายเป็น x บวก y เท่ากับ สามสิบ ส่วนสมการที่สองเนี่ย อาจจะซับซ้อนขึ้นมานิดนึง เพราะว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือหาต้นทุนออกมาให้ได้ก่อน และหลังจากนั้นก็ตั้งสมการว่า ต้นทุนของเรา ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ x บวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ y เนี่ย จะต้องเท่ากับต้นทุนที่เราหาออกมาได้ว่าเป็น ห้าพัน พอได้สมการเสร็จปั๊บ ก็ช่วยกันแก้สมการได้คำตอบ แล้วก็ ตรวจสอบคำตอบอีกครั้งหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็เสร็จค่ะข้อนี้
ขอพักเดี๋ยวนึงเนาะ